เหรอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่วสันต์
ครับ
ค่ะพลอยจะโทรมาแจ้งที่พลอยเคยบอกพี่วสันต์ไปว่าพลอยจะขอดอกเบี้ยพิเศษให้อ่ะค่ะพี่
ได้ครับ
และทีเนี้ยไฟแนนซ์เขาอนุมัติแล้วนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยคือถูกไปกว่าเดิมเยอะมากเลยปกติพี่วสันต์จะผ่อนอยู่ที่เจ็ดพัน
อ่า อ๋อ
เอ่อเจ็ดพันหกร้อยกว่าบาทอะค่ะตอนเนี้ยมันพอได้ดอกเบี้ยพิเศษก็เหลือแค่หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทเองค่ะพี่
หกพัน
ถูก หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะถูกไปกว่าเดิมแปดร้อยสิบเอ็ดบาทหนูคิดไว้แล้ว
แปดร้อย โอ้โห
ถูกไปกว่าเยอะมาก
หกพันแปดร้อย
แปดร้อย
หกพันแปดร้อย
เหลือหกพันแปดร้อยแปดเอ้หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
ดอกเบี้ยสามจุดแปดเก้า
อ่า
อืม
ดอกเบี้ยสามจุดแปดเก้าเองค่ะ
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ถูกไปกว่าเดิมเยอะมากเลย
ครับครับขอบคุณมากเลย
<laughs> ใช่ค่ะพี่วสันต์
ครับ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณ
ดีใจยัง
ได้ <laughs> ถูกไปกว่าเยอะเลยเนาะพี่เนาะ
ครับครับผมขอบคุณมากเลยที่ทำให้เนาะ
ดีเนาะที่ได้ ค่ะค่ะพี่ช่วยช่วยกันเนาะโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะดีค่ะ ก็พลอยโทรไปแจ้งลูกค้านะคะว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษแต่ในกรณีที่ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ก็คือลูกค้าจะต้องมีประวัติแล้วก็มีเครดิตที่ดีด้วยนะคะพลอยก็จะยื่นเรื่องแล้วก็ทำเรื่องให้ได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะคะแบบเคสนี้เลย
ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ
อ่ะดอกเบี้ยที่พลอยเอ่อได้เอ่อดอกเบี้ยที่พี่วสันต์เขาได้ไปนะคะแค่สามจุดแปดเก้าเองถือว่าถูกมากเลยนะคะลดไปเดือนเดือนหนึ่งแปดร้อยสิบเอ็ดบาทตามที่พลอยได้แจ้งเลยนะคะก็เป็นเรื่องจริงนะคะขอปรับลดได้ถ้าสำหรับเคสที่ลูกค้ามีเครดิตนะคะลูกค้าประวัติดีพลอยจะยื่นขอแบบนี้ให้กับทุกเคสเลยนะคะถ้าเกิดพลอยช่วยได้ค่ะ โอเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปส่งรถกัน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปส่งรถกันนะคะไฟแนนซ์อนุมัติแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับ Ploy Premium Car อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาซึ่งเป็นวันดีๆที่พลอยจะนำรถคันงามนะคะ ไปส่งมอบให้กับพี่รักแล้วก็พี่วสันต์นะคะไฟแนนซ์ผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งรถมอบรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วบอกก่อนเลยว่าลูกค้าพี่รักแล้วก็พี่วสันต์โอนจองทั้งๆที่ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ มากันเลยว่าสวยใสขนาดไหนนะคะ เราเตรียมรถให้พร้อมแล้วนะคะ มา ไปเลย let's go มากันค่ะว่าเป็นโฉมหน้าแบบไหนและคันไหนที่พลอยจะไปส่งนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้นะคะ นี่นะคะเป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวพลอยจะไปส่งมอบรถให้ อันนี้คือพลอยได้คลีนทำความสะอาดทุกอย่างให้อีกรอบนึง แล้วก็เปลี่ยนแม็กให้เปลี่ยนยางให้เรียบร้อยนะคะ อ่าพลอยพูดผิดไปเล็กน้อยเปลี่ยนยางให้หมดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตามที่พลอยบอกในคลิปเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน เจอกันที่ระยองนะคะ บ๊ายบาย มาค่ะ อ่า ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่ระยองนะคะ วันนี้พลอยเอารถมาส่งมอบให้กับพี่รักแล้วก็พี่วสันต์นะคะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวพลอยจะถามพี่วสันต์ว่า เจอรถพลอยจากช่องทางไหนคะ ดูมาจากไหน
ช่องช่องทาง YouTube ครับ
อ่า แล้วทำไมพี่วสันต์เห็นแล้วคือ ดูแบบแค่วิเดียวหรือเข้าไปดูยันจบเลยคะ
ดูยันจบแล้วก็หลายรอบด้วย กว่าจะตัดสินใจได้
<laughs> แล้วพลอยถามอีกนึงแล้วดูแล้วเนี่ย คิดยังไงถึงแบบโทรหาพลอย
ก็ดูจากไอ้ที่เราดูรถนอกก็คือพวกหัวนงหัวน็อตคือไม่มีแกะ
อ่า
เนาะแล้วก็ดูสภาพดูภายในดูดูตามที่อธิบายอ่ะ
ค่ะ ที่รีวิวใช่ไหมคือเป็นจริงอย่างที่พลอยบอกเลยใช่ไหม <laughs> แล้วพลอยถามหน่อยว่าวันที่จะตัดสินใจเนี่ยโอนจองมาหาให้พลอยเนี่ย
ครับตามที่รีวิวอ่ะ ครับครับ
คือยังไม่เห็นรถเลยแต่โอนจองทำไมถึงกล้าที่จะโอนจองคะ
ก็ก็กล้าเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าเออรถนี้มันโอเคมันได้แล้วมันมันสวยอ่ะ
อ่ามันสวยใช่ไหม
มันสวยแล้วก็ ก็ต้อง อยากได้ของสวยก็ต้องจองไว้ก่อนเลย
อ่า จองไว้ก่อนนะคะ
ช้าช้าจะอด
อ่าช้าเดี๋ยวอด แล้วก็
กว่าจะเจอเนาะ
รู้สึกยังไงกับ <coughs> พอพี่วสันต์ได้ดูในคลิปอะแล้วพอมาเจอเห็นรถตัวจริง สวยแบบในคลิปหรือว่าในคลิปไม่สวยเท่าตัวจริง
โอเคเนาะมันก็โอเคแล้วก็สวยสวยอย่างในคลิปอ่า
สวยแบบในคลิปเลยนะคะ
อ่าสวยอย่างในคลิปเลย
หัวน็อตไม่ขยับเลยภายในดีหมดอย่างที่พลอยรีวิวจริงๆใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ ครับ
อ่า ก็วันนี้นะคะพลอยก็มารีวิวเท่านี้พลอยก็ขอขอบคุณพี่รักแล้วก็พี่วสันต์มากๆเลยที่อุตส่าห์ไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นให้พลอยแบบ มาส่งมอบรถแบบนี้แล้วก็ยังที่จะแบบโอนจองทั้งๆที่ยังไม่เห็นรถเลยพลอยแบบโอ้โหซึ้งมากเลย <laughs> คือยากที่จะแบบเจอลูกค้าแบบนี้อย่างน้อยก็ต้องไปเห็นหน้าร้านไปเห็นว่าโอ๊ยเราขายมาจริงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่แบบพี่วสันต์กับพี่รักคือโอ้โหเด็ดมากเลยอะ
ใช่ อันนี้พอ พอได้รับโทรศัพท์ปุ๊บโอนตังค์ให้เลยนะ
<laughs>
กำลังนอนอยู่พ่อกะ <laughs> ใช่
พี่พี่รักเป็นคนโอนตังค์พี่วสันต์เป็นคนบอกว่าต้องคันนี้นะคะก็
ใช่ ใช่ ชอบชอบคันนี้ ถามถามสี่ห้ารอบแล้วสรุปแล้วจะเอาจริงๆไหม
อืม
เอาจริง ถามอีกรอบหนึ่งเอาจริงไหมจริงอ่ะจริงก็จริง
จริงก็จริงนะคะก็ได้รถมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็สวยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ครับ
ค่ะ
ก็เอาไปขับไปใช้นะคะ ให้เงินเต็มท้ายนะคะ ให้รวยร่ำรวยมหาศาลไปเลยนะคะรวยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ